สอยไปหนึ่ง สอยไปอีกหนึ่งอ่ะมีไฟอย่างว่ามีไฟขยะเอาไปหนึ่งเม็ดเดินไปเดินไปอย่าไปคิดอะไรอย่าไปคิดอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดไปอย่าไปคิดอะไรเอออย่าเดินไปเดินไปสวย
Yo, yo, yo. We a fuck the hottest girl them round ya.
เอาสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับด้วยคุณดูเกม Resident Evil ภาคสองในรูปแบบพากย์ไทยแล้วก็ซับไทยด้วยครับผมต้องขอบคุณทาง Noob-Translator มากนะครับผมที่ไม่รู้เรียก Translate โทษทีเรียกผิดเรียกผิดก็คือขอบคุณเขามากนะครับที่เขาทำ mod ภาษาไทยแม้กระทั่งซับแล้วก็การพากย์ให้ด้วยนะบอกเลยว่าตอนนี้ผมจะยังไม่ได้มาเล่นในเรื่องผมจะมาเล่นในผู้รอดชีวิตคนที่สี่ก็คือฮังหมดซึ่งผมอยากเล่นมานานแล้ว มาเดี๋ยวเรามาลองลุยกันเลย ลุยแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย ผมจะพยายามทำให้มันเร็วที่สุดนะก็คือน่าจะเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
นี่คือไนท์ฮอค
นี่เป็นไง
ตอบด้วยอัลฟา อัลฟาได้ยินไหม
อัลฟาได้ยินไหม
นายฮอกนี่คือฮังจากอัลฟาทีม
โอ้ ย เฟี้ยวอ่ะ
เพื่อนนึกว่าพวกนายจะโดนจัดการหมดแล้วฉันพยายามที่จะ
เพื่อน ว่าพวกนาย
ฉันอยู่ที่จุด เค สิบสองต้องการทราบจุดหมาย
โหเหมือนดูหนังจริงๆอ่ะ เหมือนดูหนังจริงๆมากครับ
ไม่มีอะไรหยุดยมทูตตัวนี้ได้เลยจริงไหม
แจ้งจุดนัดพบมา
ใจเย็นคุณยมทูต
เดี๋ยวผมขอเน้นกันนะว่าเล่นเกมนี้อย่างที่พี่เบลิเฟอร์เคยบอกไว้ฮะ <laughs> ลูกซอง โอ พี สุดครับเกมนี้ไม่ต้องไปคิดอะไร เอ พี ห้า แม่งกระจอกครับอันนี้เรื่องจริง
ไปที่ประตูหน้าสถานีตำรวจ จะไปรับนายที่นั่น
รับทราบ
สอยไปหนึ่ง สอยไปอีกหนึ่งอ่ะเดินตัวไหนตัวไหนขัดเราเราเดินผ่านเลยไม่ต้องคิดเยอะ โอเค อันนี้ใช้ปืนพกฮะ อ่าเราเดินขึ้นไปไม่มีปัญหาเรียบร้อย สักครู่นะ โอเค ทีนี้เดินเดินไปเรื่อยฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะ ทางนี้ฮะผมก็ดูดูวิธีการเล่นแต่ละคนมาเหมือนกันผมก็พอจะมีวิธีการโหลผมอ่าเดินหลีกซ้ายหลบขวาเรียบร้อยเข้านี่เดินไปลงล่างสวยงามไม่ต้องคิด อ่านี้เดินไปเดินไปไม่ต้องคิดอะไรถือลูกซองนะฮะลูกซอง โอ พี สุดฮะ เอ พี ไฟ อย่างว่า เอ พี ไฟ ขยะเอาไปหนึ่งเม็ด เฮ้ยอ่าอันนี้ยอมโดนนี่ยอมโดนไม่เป็นไรเบาๆเบาๆอ่าไม่โดนไม่โดน ไม่ได้แดกเคอร์ไม่ได้แดกเคอร์เอาอันนี้ไปแดก เอาอ่ะอันนี้อันนี้หลบอันนี้พลาดพลาดหลบหลบพลาดไม่ได้แดกเคอร์จังหวะนี้หลบไปไม่มีโอ้โหบอกเลย ตืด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 ดืดดืดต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 ืดอ่าเดินเดินอ้อมหลังฮะหลังซอมบี้คือคือคือทางลอดที่ดีสุดเดินไปอ้อมหลังไปอ้อมหลังไม่ใช่เดินอย่างนี้ไม่ใช่เดินอย่างนี้กูเดินผิดโอ้โหรอดรอดได้ไง รอด โอ้ฮังนายที่สุดยอดจริงๆเลยอ่าฮะอันนี้เราก็เก็บมีดไว้เก็บมีดอ๋อตอนนี้ใช้มีดอยู่โอเคดีดีดี จริงๆผมว่ามีดเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้นะเฮ้ยเอาใช้มีดต่อเถอะง่ายดีอย่าไปคิดเยอะเลย โหบอกเลย มันดูเป็นเกมที่แบบพากย์ภาษาไทยแล้วแบบมันดูดีมากฮะ อ่าอีตัวนี้จีล่างอ่อนไม่ต้องคิดอะไรฮะเดินไหมเดินให้มันจับฮะ อ่าเดินมาจับเดินมาจับเดินมาจับไปอ่ะ เอามีดไปกิน เอามีดไปกินมีดไปกินเดินนะเดินผ่านไปครับอย่าคิดฮะอย่าคิดเยอะครับผม คิดเยอะก็เยี่ยวเหนียวฮะเอาละไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่ทันได้แดกเคอร์ครับผมบอกแล้วไม่ได้กินนะ เดินผ่านไปเดินผ่านไป ใครที่แบบเออบางทีก็หาวิธีการหลบบางคนอาจจะเร็วกว่าผมนะผมก็มีวิธีการเล่นเร็วกว่าผมนะอ่ะก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าบางทีผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น ไป กดลิฟต์ต่อ ผมจะผมจะพยายาม save ระเบิดให้เยอะที่สุดนะโดนกัดแต่ก็โดนไปไม่เป็นไรเรามียาอย่าไปคิดเยอะ เดินไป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 อย่าไปคิดอะไรอย่าไปคิดอะไรเอ้ยเอ้ยเอ้ยคิดไปอย่าไปคิดอะไรเอ้ยอย่าเดินไปเดินไปสวย <laughs> เดินไปอย่าไปคิดอะไร เอ๊ะถือแม็กนัมมาฮะเจอ Licker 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 ทำไมต้องเนอ Licker เอาไปสองดอกดอกที่สามล่วงไป Licker ก็ไม่ขยะอย่าไปล้อเล่นนะภาคเก่าเล่นได้ภาคใหม่เล่นไม่ได้ฮะมันไม่น่ารักนะ อ่าโอเคอ่ะเดิน ด้านหลังซอมบี้คือด้านที่ปลอดภัยที่สุดนะอย่างที่พี่เคยพูดไว้ครับ อย่างที่พี่เบย์เคยบอกไว้ฮะด้านหลังซอมบี้คือดีที่สุดนะผม โอเควิธีการหลบ อ่า อันนี้ก็ไปดูเข้ามาเลยนะดูเสร็จปุ๊บก็ลองเล่นตามเขาดู ปกติพี่เบย์ใช้ระเบิดแฟลชครับผมไม่ฮะเดินฝ่าไปเลยฮะอย่าไปคิดเยอะครับผมคิดเยอะแล้วเยี่ยวเหนียวครับผมอ่าไม่เห็นไม่ทันได้แดกคือหมาไม่ทันได้แดกหมาไม่ทันแดกอ๋อหมาแดกไปหนึ่งดอกไม่เป็นไรเบาๆเบาเลยเขียวเลยเขียวอยู่ไม่ซีไม่ซี เดินได้เดินได้อะไรขวางทางเรายิงฮะอะไรขวางทางเรายิงฮะ หนึ่งเม็ดไปหนึ่งหนึ่งเม็ดไปหนึ่ง สองเม็ดไปที สามเม็ดไปกิน อ่าโดนไปดอกหนึ่งอ่ายังออกไปออกไปอย่าอย่าอย่าอ่าเดินไปเดินไปไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิดอะไรอ่านี่เราเดินได้ฮะเดินไปเดินไปอ่าเดินเงียบๆไม่ต้องไปสนใจฮะ เดินไปเดินไปเดินไป Licker ยังไม่คิดอะไร Licker ยังเอ๊ะอยู่ไหนวะยังยัง Licker ยังไม่รู้สึกอะไรฮะ เราก็เราก็เดินแล้วกดวิ่งเลยครับผู้ชมครับโอ้โหงานเดแดกเคอร์ อ่าจังหวะนี้ฮะเดินไปก่อนนะอย่าไปคิดอะไรเยอะ โอ้เหนื่อยเหนื่อยลิก นำไว้ฮะเจอนำไว้ฮะเจอเจอเนี้ย เจอเจอเนี้ยไอ้ย ยืยยืยยังไงอะยังไงอะ อันนี้จำได้อยู่ลูกสองลูกสองอ่าลูกสอง แดงตามมาเดินตามมาว่างมาเดินตามมาว่างว่างมีเวลาทั้งวันบอกเลยมีเวลาทั้งวัน เดินติดเหรอเดินติดเหรอ ไม่มีปัญหามีเวลาทั้งวันเดินผ่านมาอ้าวไม่ได้แดกคือ
เกิดอะไรขึ้นฮังนัดพบ
ตูหน้าถูกตูหน้าถูกขวางถูกขวางไว้ ต้องหาทางออกอื่น
ตั้งใจหน่อยสิเบื้องบนมีคำสั่งให้ล้างบางเมืองนี่นะ นายต้องรีบแล้ว
เฮ้ย
จูบลากันได้
รับทราบ
จูบลากันเลยเหรอวะมันแย่ขนาดนี้เลยเหรอวะ แบ็คไอฮอก อ่าอันนี้เดี๋ยวเราเดินเฉยๆฮะเดินไม่ต้องคิดอะไรเพราะตรงนี้มี Licker ตัวหนึ่งฮะมันอันตรายแล้วก็เดินรอ รอรอเสียงเปิดประตูครับผมมันจะมีเสียงเปิดประตู อ่ามีเสียงเปิดประตูแล้วรอรอนี่เดินมารอนี่เดินมารอเดินมาโอเคเรากดเดินเลยฮะเรากดวิ่งกดวิ่งมาโอเคเราจะได้ไม่เจอเขาเรียกอะไรนะ ไม่เจอนี่ไงนี่ไง นี่เอ้ยอย่าอย่าอย่า นี่ไงอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะยิงผ่านไป ยิงต่อไป ตอนนี้ยายาเหลือเยอะยาเหลือเยอะแต่กระสุนลูกซองเริ่มกระโหลกแล้วฮะ อ่านี่เดินไปช่างมันให้มันจับไปมันจับไปฮะอ่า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 กูมีลูกเกี้ยโอ้โหไม่น่าใช้ลูกเกี้ยน่าใช้แฟด ไม่คุมเลยไม่คุมเลยไม่คุมเลยนี่เป็นไงเอาลูกเกียงไปแดกเคอร์ฮะ ผมว่าผมอย่าอย่าตลกดีกว่าใช้ยาหน่อยดีกว่าอย่าตลกเลยเราต้องสุขภาพดีไหมฮะเกมนี้สุขภาพดีไหมอ่ารอรอข้างนี้รอข้างนี้ อ่าเดินไปเดินฝ่าไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้โหไม่ได้แดกข้างล่างลงมาไม่ทันได้กินนะเดินฝ่าไปฮะเดินฝ่าไป แต่ละคนมีวิธีของเขาว่าผมก็มีวิธีของผมอะอันนี้ดมไข่กันนะดมไข่กันอยู่สองคนแล้วแบบเฮ้ยหอมดีนะไอ้นี่ก็ตามบายเลยอ่ะละไม่ทันได้แดกเราบอกเลย อ่ะมันก็ยังดมกันอยู่อย่างนั้นจริงๆเนาะ อ่าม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 าอันนี้ ลูกเกี้ยงพิฆาตต้องดอกอ่าเป็นไงเป็นไง เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเรียบร้อยลูกเกี้ยงกู อันนี้กดผิดนี่กดผิดอันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคเรียบร้อย อ่าอ่าเดินไอ้นี่เดินช้าๆผมมี Licker ฮะอย่าไปคิดอะไรเยอะเดินเงียบๆฮะ Licker เล่นลิ้นอยู่เห็นไหมฮะโอ้นั่นนั่นลิ้นหรือเนื้อ medium rare มันมันใหญ่ขนาดนั้นอ่าอันนี้เอา เอ พี ไฟ มาฮะ เอ พี ไฟ ที่ขยะฮะสามารถช่วยท่านได้ฮะเรื่องจริงฮะ อย่าไปคิดเยอะฮะคิดเยอะก็เยี่ยวเหนียวเดินมาซ้ายขวาไม่ได้แดกคือฮะลงมาเงียบๆครับผมแต่ไม่มีลูกเกี้ยงฮะสวยฮะ สวยครับผม
ฮัง
ฮัง
หมดเวลาแล้ว
ไปเถอะนายครับ รีบออกไป
แต่ฉันจะทิ้งนายไม่ได้นะ
นี่คือสงครามการเอาตัวรอดเป็นความรับผิดชอบของตัวเอง
อ่าไม่ได้แดกคือ
ตาย
ตอนนี้เรามีแฟลตอยู่สามลูกน่าจะไหวนะ เอาเตรียมลูกซองไว้จัดจัดตักจัดเต็ม นี่เป็นไงโดนโดนไปดิเหวอเหวอไปเหวอไป เหวอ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 เป็นไงเหวอนี่ครับวิธีการเอาตัวรอดของผมฮะเร็วที่สุดในโลกถ้าที่จะเร็วได้แล้วเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะเล่นได้อย่างนี้ นี่ไงเข้ากระหม่อมไปหนึ่งเข้ากระหม่อมไปอีกหนึ่ง อย่าเดินขวางทาง อย่าไปคิดเยอะฮะถ้าเรา save เวลาครับผมจริงๆเราไล่ยิงก็ต่อได้นะแต่ช่างมันนะเราจะเอาเวลาที่เร็วที่สุดนะ จัดไปฮะเรียบร้อยฮะ เปิดประตูไว้ขี่ไปเลยเรียบร้อย ฮังนี่มันเท่จริงๆอะเท่ทุกภาคอะมาภาคไหนก็เท่เหมือนทุกภาคอะ
นายกลับมาทำไม
ฉันอยากเจอยมทูตสักครั้ง
เท่เคเป็นไงนายกลับมาทำไมฉันอยากเจอยมทูตสักครั้งอะ อุ้ยเก้านาที ผมเคยทำสิบนาทีไว้รอบนี้เก้านาทีถือว่าเร็วมากเลย save ระเบิดแฟลชครับดีสุดนะจริงๆลูกเกี้ยงก็ดีฮะจริงๆเราไม่ควรเสียลูกเกี้ยงดอกนั้นด้วยดอกที่สามอ่ะอันนั้นผมพลาดเว้ยอ่า สักเก้าทีถือว่าเร็วสุดละผมเพิ่งเคยเล่นมาเก้าแต่บางคนเล่นได้แปดนาทีเขาก็เร็วในตามแปดนาทีผมก็เร็วเล่นได้แปดนาทีเขาก็เร็วในตามแปดนาทีผมก็เร็วได้แค่เก้านาทีแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะไงก็ขอบคุณสำหรับคนที่รับชมมากนะครับผมก็คือสำหรับ mod นี้ก็ ฝากไป donate ให้พี่ๆเขาด้วยนะครับซึ่งคือเขาทำเสียงมาโอเคมากผมอะลองไปดูในเกมมาบ้างแล้วมันก็โอเคทีนี้มันก็ดูแบบเหมือนหนังเลยเว้ย คือตอนนี้ทุกคนจะถามแบบประมาณว่าเอ้ยเรา cast เกมอ่ะเราจะ cast ยังไงถ้ามันเป็นคนพูดไทยแบบอย่างเช่นเอ้ยเขาพากย์ไทยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะให้ลองนึกภาพดูครับเหมือนฝรั่งอ่ะเขาก็ฟังเสียงอังกฤษมาตลอดเนาะใช่ไหมเขาก็เออโอเคเหมือนคนญี่ปุ่นที่นั่งดูการ์ตูนญี่ปุ่นมาตลอดอ่ะเวลาเขาฟังเพลงญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเรารู้สึกเอ้ยเพลงญี่ปุ่นมันสนุกนะเออบางคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็รู้สึกมันแต่เขาอ่ะฟังรู้เรื่องเลย เหมือนเวลาคนเราเอาเพลงไทยไปเอ้ยเวลาคนเราเอาเพลงญี่ปุ่นไป cover เป็นพากย์ไทยอ่ะเหมือนกันครับผมผมว่าการพากย์เกมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยทุกคนอาจจะมีรูปแบบหลายๆรูปแบบในการพากย์ไทยเนาะยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง YREDTRUD Channel ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอเจอกันครับผมสวัสดีครับ